นี่ได้กด
ลุงก็ขาเจ็บอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็มี FC มานะคะ มาจากกรุงเทพมหานคร
โอ้กรุงเทพมหานครเลยเหรอ
หัว FC
ไม่รู้ว่า
ได้
เป็นใครเนาะ
เขาก็เจ้าขี่ผ่าน เขาเจ้าสิเมื่อหน้าเขาเจ้า
เขาเมื่อหน้าบ่
เปิดแล้ว
คน
ของไอ้อ้อ
มีคาแลดด้วย ไหนโอ้ FC ยายสมอนไปแล้ว
FC ไปไหนน่ะ
คุณ
บ่มองเจ้าดอก
กัปตัน FC ไปไหน
ผมก็ยังไม่ได้ถาม FC นะครับ
ไม่รู้ว่าใครมา
น่าจะเป็น FC
อ่ะ
น่าจะเป็น FC ทะเบียนกรุงเทพค่ะ
มาขน
คนอะไร
เอาของ
อุปกรณ์นะ
เอาขึ้นในรถเนี่ยฝนตก
นี่นะคะคลิปนี้ก็มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ เอาอะไรเอาอะไรไปบ้างเนาะนี่ค่ะพอช่วยได้เราก็ช่วยขนนะ
เดี๋ยวช่างพงจะไปอยู่ครับลุง
มีใครไปบ้างไปบ้างครับ
ไม่ได้ถามกันเลยครับลุง เอาเลยไปบ้างครับ
ตอนนี้แหละถามตอนนี้
เอาเลยเอาเลยไปบ้าง
ใจนานขนาดนั้นเลย ใครจะไปช่วยฉาบปูนบ้าน พันมั้ง ไปพ่อไม่คิดว่า
ลุงก็เดินกระเพกกระเพก
มาเลย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ